การจะอำนวยพร มันต้องพร้อมด้วยพระรัตนตรัย และพร้อมกับการมีศีลสมบูรณ์ ถ้าปราศจากศีลไปแล้ว มันก็ว่าแต่ลมปากเท่านั้นเอง ไม่มีอำนาจไม่มีอานิสงส์อะไร มันตัดทอนหมด ไอ้ที่ไปอ้างเอาผู้อื่นมาช่วยด้วย คือไม่แน่ใจ นี่ ศรัทธาบกพร่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สงสัย ยังสงสัยอยู่ นี่ก็ศรัทธาไม่บริสุทธิ์ เมื่อศรัทธาบริสุทธิ์แล้วไม่มีอะไร ที่จะยิ่งกว่า ทำไม คำสวดมนต์ที่เรียกว่าสัจจะ กิริยากิริยา สาม นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัจเจนะ โสติเตโหนตุสัพพทา หมายความว่า เราเคารพนับถือพระเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ไม่มีที่พึ่งอื่นใด ยิ่งกว่านี้ ความหมายที่ไป พระธรรมก็เหมือนกัน พระสงฆ์ก็เหมือนกัน ซึ่งเราจะสวดอยู่ สัก100 ปี ถ้า เวลาต้องการอะไรแล้ว ยังนึกถึงสิ่งอื่นอีก ศรัทธาไม่ถูกต้อง นี่เราลองระมัดระวัง อย่างเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ที่อย่างสูงก็มีแค่ ห้า คือคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ เท่านั้น เดี๋ยว ปัญจะ เป็นปัญจะเคารพ แต่จะอธิษฐานสิ่งที่สำคัญแล้ว ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่เป็นสิ่งสำคัญ แต่ว่าอะไรอะไรก็ตามที่ทำมาในโลก ที่เขาทำกันมาจนชินเคย มันก็กลายเป็นประเพณีไป เพราะไม่มีใครแก้ไขได้ ถ้า <coughs> ต่อเมื่อไหร่ ผู้เป็นใหญ่ เป็นตัวในบ้านในเมือง ศึกษาปฏิบัติธรรมะบ้าง ได้รู้ความเป็นจริง จากผู้รู้ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ นั่นแหละ ไอ้ศรัทธานี่มันเป็นสิ่งที่อย่าง ศรัทธาเป็นธรรมะที่สูง ศรัทธานี่ปัญญานี่ เพียรนี่ศรัทธาวิริยะ ปัญญาสามอย่างนี้ การที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เข้ามาจาก ธรรมสามอย่างนี้เท่านั้น ทำอย่างอื่นมาไม่ได้มาเป็น บำเพ็ญบารมีมาไม่ได้ นอกจากบารมี10แล้ว ผู้ที่จะ มาเป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ก็มีปัญญาธิกะศรัทธาธิกะ วิริยาธิกะ พอมีบำเพ็ญทางบารมี พระพุทธเจ้าของเรา บำเพ็ญบารมีสี่อสงไขย100,000 กัป น้อยที่สุด ได้ทางปัญญา แต่อายุก็น้อยเช่นกัน ส่วนผู้ที่บำเพ็ญมาทางศรัทธา ศรัทธาธิกะ คือมีความเชื่อมั่น ติดอยู่ที่ใจไม่มีกลายเป็นอย่างอื่น ไม่มีขึ้นมีลง ทางต้องเป็นบารมีถึง8 อสงไขย100,000 กัป ส่วนที่ อย่างสูง วิริยาธิกะ ต้องบำเพ็ญบารมี ถึง16 อสงไขย100,000 กัป ไอ้นี่มันมีพ่วงอยู่เสมอ100,000 กัป กับหนึ่ง ที่ยืน พบในพระไตรปิฎกก็มี 64,220 ล้านปี 6,420 ล้านปี กับหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงกับอายุมันไม่ใช่อย่างนั้น กับอายุคนปัจจุบัน พอถือ75ไปกับอายุ แต่ว่าอายุหนึ่งกับ ใคร ปฏิบัติธรรม จะเดินอิทธิบาทสี่ให้มาก จะมีอายุยืนหนึ่งกับ ไม่ใช่กับ 6,420 ล้านปีไม่ใช่กับอายุ ความหมายต่างกัน คือสมัยพระพุทธเจ้า 120 ล้าน120 ปี เป็นกัปอายุ ดูมันพระพุทธศาสนาล่วงแล้ว100 ปีมันลดลงมาเรื่อย มันลดลงมาเรื่อย จนถึงว่า อายุพุทธศาสนา ถึง 5,000 ปีอายุไขของ มนุษย์เรา ก็อย่างสูง10 ปีเท่านั้น อายุ4 ปี 5 ปีนี้ มีผัวเป็นผัวเป็นเมียมีลูกมีเต้าได้แล้ว ตอนนี้ก็คล้ายๆตุ๊กตาแล้วคล้ายตุ๊กตา ก็ทำไมมันธรรมชาติ ความ ดินฟ้าอากาศ ธาตุทั้งหลายในโลกมันเปลี่ยนแปลงไป หมดสิ้น ฝนฟ้าที่เคยตกต้องตามฤดูกาล มันก็ไม่ตกต้อง อาจจะแล้งตั้ง4 ปี 5 ปี พืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็ปลูกไม่ขึ้น ตายหมดคนก็อดอยาก ต้องตายไป <coughs> คนที่เหลือ มีอายุอยู่ได้ ถึง7 ปี 8 ปีนั่นก็เป็นผู้ที่มีบุญแล้ว นั่นเพราะธรรมชาติมันลงโทษนั่นเองจึงทำให้ คนเราเรียวลงเช่นนั้น ที่เคย ไปพบครั้งหนึ่ง ที่นั่งไปแล้วก็เกิดนิมิต มาไปพบบ้าน บ้านนั้น บ้านก็ดูมันพอ มีฐานะ มีถ้วยมีชามเยอะ แต่ว่า อาหารที่เป็นข้าว หัวหน้าครอบครัว7 วันได้กินข้าว2 หน นอกนั้นก็กินอื่น ส่วนคน ที่อยู่อาศัยในครอบครัว สักไปเที่ยวขอมึงขอกูขอไปขอมา ก็ไม่มีอะไรที่จะให้กัน อดอยากผอม หน้าทุเรศ อ๋อ นี่ คนมามีบาปมันหนามากขึ้น เพราะมันเป็นไปเช่นนี้เอง มันไม่ใช่อะไร <coughs> ที่เคย ที่ทำมันพาไปดูตั้ง ถึงสิ้นพุทธกาล มันมีที่มีคำกล่าวในคำพยากรณ์อะไรที่ว่า มีบ้านไม่มีคนอยู่ มีท่าไม่มีเรือ อะไรเหล่านี้ล่ะ จริง เพราะบ้านนั้น บางทีหลังคามี แต่ขวาไม่มี ไปดูพื้น พื้นก็ผุ ประตูมาต่างหลุดหมดแล้ว ถ้ามีไปที่ท่าเรือ เห็นมีเสาสะพาน มีอยู่เรือไม่มี แม่น้ำน้ำที่ไหลอยู่ในแม่น้ำ <coughs> เหมือนกับน้ำ <coughs> ครำในคูถนน ดำมันไม่ไหลขึ้นไหลลงดูมันอยู่เฉยๆนิ่งๆมีเป็นฟองเป็นเปลือกเป็นเลนเป็นตม เขียวคล้ำ เป็นอย่างนั้น หญ้าที่บนพื้นดินที่ไปที่เห็น มัน เหมือนกับฟางแห้ง เห็นว่าเป็นหญ้า ต้นไม้ต้นไร่ก็เปลี่ยนไปหมด ต้นมะเขือ สูงสักหนึ่งคืบจะได้ แต่ทีแรกไม่รู้ว่ามะเขือ เพราะว่ามันมีดอก เป็นดอกมะเขือจำได้ แต่ <coughs> ไอ้ลูกของมะเขือนั่นมันไม่ยักเป็นมะเขือ มันเป็นฝักถั่ว ยาวสัก 4-5 เซนได้ ตลอดใจ ทำไม ต้นมะเขือมันออกลูกเป็นถั่วได้ มันเป็นความวิปลาสหนึ่งของธรรมชาติ แล้วก็ไปเห็น ต้นมะพร้าว สูงสัก2 ศอก3 ศอก ลูกเท่าลูกหมาก แต่ต้นรู้บอกเป็นต้นมะพร้าว ไปจนถึงบ้านสุดท้ายมีผู้ชาย แก่ นุ่งผ้าสรงแต่ อยากล้าง ดูมันจะมีผืนเดียวนั่นแหละนะ ไม่ขาด แล้วก็ มีไก่ ลูกไก่ 3-4 ตัวที่วิ่งอยู่ ก็รู้ว่าบ้านนี้ เป็นผู้รู้จักพระรัตนตรัย รู้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้เท่านั้น อื่นๆไม่รู้ ไปดูแค่บ้านนั้นสุดท้าย แล้วก็เห็นเขาเห็นเรา เขาก็นั่ง ยองยองประนมมือขึ้นไหว้ ก็ กรวดน้ำให้ แบ่งให้ส่วนกุศลเขา นี่ ความเปลี่ยนแปลงที่ว่าวิวัฒนาการ ของธรรมชาติ พูดถึงธรรมชาติของโลกเรา ถ้าตั้งแต่ดังเดิม พระพุทธเจ้าก็ได้ไม่ได้กล่าวว่าใครสร้าง พระพุทธเจ้ากล่าวว่าธรรมชาติสร้าง พระองค์รู้ละเอียดจนว่าเดิม ในอากาศทั้งหมดนี้ ในโลกนี้เดิมก็เป็น กลุ่มก๊าซกลุ่มหนึ่งเท่านั้น มันจับตัวกันขึ้น ที่จะเกิดมาเป็นโลก แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการ จนแข็งจนแข็งขึ้น ด้วยธรรมชาติ เดิมดวงอาทิตย์ไม่มีหรอก เพิ่งมีทีหลัง มัน การที่มันหมุนไป แต่ลมนั้นมี มัน ธรรมชาติมันไม่ให้ข้าวกระทบกันได้ดีอยู่อย่างอันนี้ แต่มันสร้างไว้ดี ถ้ามันเข้ากระทบกันได้โลกของเรานี่ แหลกไม่รู้อยู่นะกี่ เป็นกี่ก้อนแค่ก้อนหินแหละ ถ้าไปชนกับโลกหนึ่งโลกใด ไปชนกัน ไม่ต้องชนกับอื่นชนกับดวงจันทร์ก็พอละ ดวงจันทร์เล็กกว่าโลกที่6 เท่า โลกเราใหญ่กว่าดวงจันทร์ที่6 เท่า ชนโครมเดียวก็ ไม่รู้จะอยู่ยังไง แต่ว่าทำไมมันสร้างได้ไม่ให้เข้าใกล้กัน อย่างใกล้ก็ อยู่แค่200,000 กิโล 200,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น เพราะอาศัยความดึงดูด ของกันและกัน ของในจักรวาลนี้ ดวงอาทิตย์เป็นประธาน ดวงอาทิตย์ดวงนี้เรียกว่าดาวฤกษ์ มีแสงสว่างในตัว เรียกว่าดวงอาทิตย์ เนี่ยการสร้างขึ้นมานั้น มันเป็นเรื่องของธรรมชาติแต่ธรรมชาติที่สร้าง มันมาจากอะไร จากอวิชชา อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร เข้ามานี่แหละ ไม่ไปอื่นหรอก โลกที่เรียกโลกนี่ก็เป็นสังขาร สังขารธรรมชาติ ก้อนดินภูเขาแม่น้ำมันเป็นธรรมชาติรวมกันเรียกเป็นโลก นี่ละนี่เราทุกคนว่า เราก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ เราก็ตายไปแต่ยังไม่ถึงที่สุดของธรรม ก็มาอย่างนี้ แล้วถ้าเราเกิด ล่าช้าไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนถึงกว่าจะถึง 5,000 ปียังเกิดอีกถ้าจะแย่นะ แย่แย่แย่ขึ้นเรื่อย เพราะอะไร การดิ้นรนที่ปัจจุบันว่า ยากลำบากเหน็ดเหนื่อยมากกว่าจะหากินพอใช้พอกินน่ะ ก็จริงอยู่ แต่ว่าต่อไป มันยิ่งกว่านี้ มันไม่มีที่หา นี่เงินจะมีที่ไหนมันทำอะไรขึ้นมาไม่ได้ ไม่มีอะไรจะทำ ต้องอาศัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมา เรื่องชีวิต ต้นไม้ต่างๆที่มันมีรากมีเถามีหัวอะไรของมัน มีลูกขึ้นมานั่น คราวนี้เมื่อดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้ามันไม่มีน้ำมันมีจะมันเกิดยังไง มันเกิดได้ก็เกิน เรียกว่า พอประทังชีวิตได้ พอมาเกิดมาเป็น สัตว์หรือเป็นมนุษย์แล้วมันก็ต้องมีอาหาร มันเป็นธรรมชาติ มนุษย์เราโบราณก็ไม่ได้มากินอย่างนี้มันกินใบไม้ใบไร่มาหนูเผือกของมันตามป่า เขารู้จักกินเนื้อสัตว์ แล้วสัตว์มันเกิดมาธรรมชาติสัตว์บางพวกก็กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร บางพวกกินพวกเดียวกันเองด้วยเป็นปลาบางอย่างพวก กินลูกของมันเองอะไร นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ไอ้การที่เรา จะเร่งรัดตัวเราว่าให้มันไปยังไงดี มันอยู่ที่ตัวเรานะ ช่วยตัวเอง ช่วยให้เต็มที่ ไม่ใช่ว่าทำแล้วมันไม่ถึงนิพพานง่าย ไม่ไหวแล้วเว้ย กลับบ้าน แล้วไปถึงบ้านมันถึงนิพพานได้มันกับเราอยู่ มันหนักเข้าไปอีก มันเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะความคิดที่มาจากจิตไม่ได้อบรม ตัณหาราคะเป็นเจ้าเป็นนายใหญ่ อยากสวยอยากงามอยาก ต้องการ ไม่ให้ไม่อิ่มในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในกามคุณ นั่นตัวแม่ใหญ่ของมัน ไปลงที่นั่นทั้งนั้น การที่เรา ดิ้นรนอยู่ในโลกก็เพราะตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็โลกธรรมด้วยมันมาครอบงำ ลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์มันก็ต้องมาด้วยกัน ไอ้สี่อย่างนั้นสี่หลังนี้มันไม่มีใครอยากได้ แต่มันก็ต้องมา เพราะไม่มีอะไรเที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างสังขารทั้งหลาย เป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง